สวัสดีครับวันนี้ผมโทนี่ครับ เราอยู่ใน Cayenne Coupe ครับคันนี้ต้องการอัปเกรด stage สองครับ โดยลำโพงเป็นของ Morel Elate Carbon นะฮะ แต่นี้ลูกค้าต้องการอัปเกรดให้สูงขึ้นไปอีกนะฮะ โดยเราจะเล่นระบบ สิบเจ็ด Channel ครับ เป็นระบบ MOST หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะไม่ใช้แอม Bose ที่มาจากโรงงานนะฮะ เราจะนำออกครับ เราใช้ตัวนี้ครับ ถอดรหัสออกมาครับ ไปที่ Audison Forza ทั้ง สอง เครื่องนะฮะ แล้วจะมีการเปลี่ยน sub Bose ออกไปนะครับ เป็นดอกของ Audison มา replace นะครับ ไม่พอครับ เพิ่ม sub ตู้อีกหนึ่งใบนะฮะ ของ Audison นะครับ และก็ Surround จาก Morel นะครับ จะปรับจูนโดย Audison Bitune นะครับ และตรวจสอบโดย เอ พี เอ็ม The Robot นะฮะ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เราเป็นเจ้าเดียวในเอเชียที่ได้ใช้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่า เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ อดใจรอครับ สักครู่เดียว โอเคเราก็ถอดแอม Bose ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ เราจะไม่ใช้ฮะ เพราะกำลังขับนั้นน้อยเหลือเกินนะครับ ต่อ Channel นะครับ โอเคครับ โอเค นี่ก็บริเวณ Forza เราครับ สองตัวทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ระบบแบบใยแก้วทั้งหมดเลยครับ โอเคครับ นี่ก็คือ Forza ตัวที่หนึ่งนะครับ เราจะ config
เมตาเวิร์สนะฮะจะเป็นอย่างไร
คุมในชุดหน้าครับ แล้วเดี๋ยว Forza ตัวที่สองจะคุมในชุดหลังนะครับ สักครู่เดียวครับ โอเคและนี่เป็น Forza ตัวที่สองนะครับ คุมในชุดหลังนะครับ ครับ เอ ไอ ตัวที่หนึ่งครับ มีไมค์ถึงหกหัวเลยนะครับ Audison Bitune ครับ โอเค แล้วก็นี่ก็คือ เอ พี เอ็ม ของเราครับ จะมาวิเคราะห์ครับ มีไมค์อยู่ที่หูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สักครู่เดียวครับ โอเคครับ เครื่องกำลังการวัดและ calibrate ครับ เป็นระบบไฟเบอร์ทั้งคันนะฮะคันนี้ โอเคครับ ดำ test ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห อือหือ อือหือ เบสนี่ดึงมาสองเมตรกว่าครับ ตกบริเวณนี้หมดเลยครับ ได้ลูกลึกนี้ครับท่านผู้ชมครับ แปดนิ้วคู่ครับ Audison ครับ กับบูฟเฟอร์ของ Morel ครับ คาร์บอนครับ รับกันดีครับหน้าหลัง โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ รัวเลยครับท่านผู้ชมครับ
รักคุณเข้าแล้ว รักคุณเข้าแล้
ระบบเสียงผ่านไฟเบอร์ออปติกทั้งคันครับ
ว รักคุณ รักคุณเข้าแล้วเป็นไร รักจนคลั่งไคล้ จริงจัง คุณ รักใครหรือยัง ไม่ฉันใด หวั่นใจ ว่าคงไม่คล้าวเลยรักเขาแล้ว จนได้ บอกแล้วไม่วันไหน ต้องเผลอใจ เข้าสักวัน รักคุณเข้าแล้วเต็มสวง แล้วคุณอย่าหวงสัมพันธ์ เรา คิดมารักกัน ดีไหม ก็ที่ผมยังรักคุณ ก็คุณรักบ้างเป็นไร ของรักกันได้ อย่าคิดอะไร
ครับ
เลยคุณ
โอเคแล้วลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Dr.Sound ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ